สวัสดีครับครับกับผมพี่น้องครับพ่อใหญ่ดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์มาอีกแล้ว เอาพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งพ่อใหญ่ดิษติดตามพ่อใหญ่ดิษหลายๆพี่น้องครับฝากช่อง YouTube ดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์มื้อนี้มาชุมแพ หมอลำไม่เพิ่นเปิดวงเพิ่นให้เกียรติเอิญขอบคุณลูกชายอย่างสูงมาซอยการซอยงานลูกชายพี่น้องครับหมอลำวัจนศิลป์นะครับมาหอดชุมแพเรียบร้อยเอาตอนนี้เห็นลงรถแวบๆเป็นลูกสาวเห็นแต่ทางหลังก็หัวเป็นลูกสาวเจ้าของเอาตอนนี้ย่างมาทางพี่แล้วมาทางห้องพักลูกนะครับเรียบร้อยแล้วลูกเขามาทางห้องพักผ่อน เห็นหน้าอยู่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายงานตัวเลยลูกสาว
สวัสดีค่ะ ก้อยชาลินีค่ะ สวัสดีแฟนคลับพ่อดิษด้วยนะคะ
ฝากช่อง YouTube ของพ่อด้วยพี่ก้อยครับ
ฝาก ช่อง YouTube นะคะของพ่อดิษนะคะ
ช่องไหนช่องไหน ดิษโคศกวงปฐมบันเทิงศิล
โฆษก วงปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ
ป์นี่น้องก้อยอุ้ยเห็นย่ำไหนกับงามย่ำนั่นลูกสาวข่อยเป็นคนบ้านไหนอีหล่ะคนบ้านไหนครับแม่
คนมาหน้ากระตืบค่ะ
อำเภอจังหวัด
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
รอน้ำซี่ท่วมบ้านบ่
แมนค่ะ
เหยียบท่วม
บ่ถ่วมบ้านหนูแต่บ่ถ่วมบ้านคำม่วง
ครับครับน้ำซี่มาแห้งมาตะบ้านพ่อคนนี้ต้นกำเนิดลำน้ำซีอยู่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิบ้านพ่อ
บ้าน ค่ะ จ้ะ อ๋อ
ขอโทษที่ได้น้ำมาท่วมทำศิลภูมิขอโทษหลายๆอยู่พุ่นกระท่วมคือกันก็สิว่าจังสัน
ค่ะ จ้ะ
น้องก้อย
ค่ะ
นางเอกสาวเสียงน้ำอ้อยน้องก้อยชลินีเสียงหวานเสียงมวลล่ำพอฟังจากก่อนนะครับแพงอย่าฟังอีหลาแล้วได้ยินแต่เสียงร้องที่จริงพ่อบ่ได้ค่อยได้ฟังอีหลาล่ำร้องเพลงได้ยินดูแล้วก็ร้องเพลงนำกันเห็นกันรายงาน
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้มาปัจจนศิลป์นะครับหมอลำปัจจนศิลป์เพิ่นเปิดวงเพิ่นให้เกียรติเฮามาซอยการซอยงานเอาล่ำให้พ่อฟังจากก่อนนะอีหลา
จ้ะ เป็นกรที่เพึ่งว่างเพึ่งหัดมือนี้ก็ว่าได้นะคะเป็นของ
ครับจักสิถึงบ่ถึงจักสิล่ำ
แม่จ้ะ
จังไหนบ่ตี
ไอ้บอยใจเกินร้อยนะคะเป็นคนแต่งให้อ้ายบอกว่าบ่มีกรกลางอ้ายเลยว่าเดี๋ยวอ้ายแต่งให้ว่าสั่น
อ๋อหัวหน้าบอย ครับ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 เอาล่ำจักหน่อยครับแห้ง
ก็เลยได้มาค่ะ ยกคำก่อนอ่อนน้อม รายงานโตวบอกซื่อ ให้แฟนฟังได้จำจือคือพระคุณเลือนล้นในวันนี้จังแม่นบุญ หลายปีมาแฟนซอยอุ่นเอาใจใส่ในวงการ ความสงสารป่านี้จังแม่นดีเหลือล้น ฝากหมอลำคนน้อยก้อยชายนี้ไว้นำแน่ ขอเป็นลูกพ่ แม่ ขอเป็นพี่และน้องให้คอยยองแม่นส่งเสริม ค่ะ
เสียงดีเสียงม่วนคือเก่านี่ขนาดบ่มีแคนนะครับยังจับคีย์ไป
บ่มีแค่ไหล
นี่ถ้ามีแคนมันก็สิไปนำคีย์แคนเพิ่นนี่บ่มีเสียงแคนก็คือมันสิแป้งๆแน่แต่ก็ยังม่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประทับใจ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจครับน้องก้อยครับจังใดกาให้โด่งๆดัง ๆ ให้เป็นที่รักใคร่ของแฟนเพลงแฟนคลับนะลูกสาวของพ่อนะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพ่อค่ะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สนิทสกอนเดี๋ยวมือแรกมีคลิปอันใดเดี๋ยวสิอัดลง YouTube ช่องพญดิษดิษโฆษกวงปฐมบันเทิงศิลป์ให้พี่น้องได้เบิงสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องครับสุขสดชื่นสมหวังมีสตังค์ใส่เต็มถุงเต็มไทยจงเป็นของพี่น้องบ๊ายบายครับ
ค่ะ